สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยากฟังตัวต้นคลิปนะคะ บางท่านอาจจะฟังเป็นประจำจนรู้สึกว่าโอ้ไม่อยากฟังแล้ว สามารถ skip ข้ามไปฟังคำทำนายได้ในนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากฟังให้ฟังต่อได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะนำหัวข้อต่างๆที่ popular หรือว่าเป็นหัวข้อยอดฮิตในช่องของกิ่งฟ้านะคะ ที่มาจาก Pick a Card Pick a Stone ต่างๆเนี่ยนำมาใส่เป็น สิบสอง ราศีแล้วก็เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้รู้สึกว่าจะมีหลาย season แล้วนะคะทำมาหลาย episode มากแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นอันที่ สี่ แล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากจะดูอันเดิมๆเป็น timeless แบบนี้นะคะ สามารถคลิกไปดู playlist ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปวันนี้เนี่ยกิ่งฟ้าอาจจะมีเสียงแปลงๆเสียงแปลกๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากกิ่งฟ้ายังไม่หายจากอาการป่วยไข้นะคะ เนื่องจากมีอาการไข้หวัดลงคอ แล้วก็อาจจะเกิดจากพวกฝุ่น พี เอ็ม ต่างๆนะคะ แพ้แบบรุนแรงมากเลยทำให้ป่วยร่วมอาทิตย์แล้วนะคะ กิ่งฟ้าก็เลยอาจจะมีเสียงแหบเสียงแห้งมีไอคอกแคกบ้างนะคะ ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ แต่ใกล้หายแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปเรียกว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ timeless นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็จะเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นทุกท่านต้องดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้า สิ่งเหล่านี้เป็นแค่ guideline แนวทางแต่เพียงเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่รู้สึกว่า speed ความเร็วของกิ่งฟ้าเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกว่าอยากปรับเปลี่ยนนะคะ ใน YouTube จะมีปุ่มเขาเรียกว่า playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถที่จะปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็ได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเป็นแบบ normal speed แบบนี้ก็คือ speed แบบปกติไม่ไม่ต้องปรับใดๆนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากฟังเร็วขึ้นปรับ speed ขึ้นไปเลย แต่ถ้าอยากฟังช้าลงให้กดลงมาได้นะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีดราม่าแน่นอน เพราะว่า <laughs> มันมีปุ่มปรับความเร็วความช้าใน YouTube นะคะ ฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทราบไปกดดูได้นะคะะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ ไปเริ่มในการรับฟังคำทำนายของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ จะเกิดขึ้นอะไรบ้าง คือแล้วแต่ไพ่จะบอกไม่ว่าจะเป็น งานเงินรักหรือสุขภาพต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ราศีมีนนะคะ concentration perseverance embrace The World, The Devil, Seven of Wands, The Hangman, Queen of Wands, The Lovers, Four of Swords, Knight of Wands, Eight of Cups, Eight of Wands โอเคค่ะ โดยภาพรวมนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นเนี่ย อันดับแรกเลยคือเอ่อในช่วงระยะเวลาเร็วๆนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าคุณจะมีการเกี่ยวโคอะไรที่เกี่ยวเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นเยอะเหมือนกัน หรืออะไรที่ เอ่อมันเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์ต่างๆ จะยิ่งดีเป็นพิเศษนะคะ มันอาจจะมีโอกาสที่จะมีคนมาช่วยเหลือเรา หรือเราไปช่วยเหลือเขา มันเหมือนมีการสลับกันช่วยเหลือ เกื้อหนุน support ซึ่งกันและกันอ่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดต้องช่วยพอประมาณนะคะอ่าแล้วก็ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือใครเพียงแค่เอ่ยปาก แต่ต้องอยู่บนความพอดีด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าไปทำให้แบบขอความช่วยเหลือจนกระทั่งเขาเดือดร้อนก็ไม่ใช่นะคะ พอประมาณนะคะ แต่ช่วงนี้ถ้าอะไรที่มันเกี่ยวโคกับพวกหุ้น อะไรที่เกี่ยวโคกับพวก บ้านรถที่ดินของใหญ่อะไรที่เป็นแบบของมีมูลค่าเป็นทองเป็นจิวเวลรี่ของแบรนด์เนมหรืออะไรเงี้ยที่แบบ luxurious luxury แบบต่างๆ แบบอะไรที่เป็นของแบบดูดีโก้หรูอะไรเงี้ยจะค่อนข้างโดดเด่น หรือใครที่ทำอาชีพลักษณะแนวนี้เนี่ยจะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะ แต่หนึ่งอย่างขอเตือนเรื่องสุขภาพนิดนึงช่วงนี้เรามาระวังเรื่องกระดูกหรือกระดูกฟันนะคะบางคนอาจจะแปลว่าไปขูดหินปูนหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกฟันคุดหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเหงือกกับบริเวณฟันเนี่ยนะต้องต้องระวังนิดนึงหรือกระดูกต่างๆ หรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆ ในร่างกายของเรานะคะให้ระวังนิดนึงด้วยแล้วกัน แต่ถ้ามองในมุมเกี่ยวกับเรื่องพวกของมีค่าของล้ำค่า คุณอาจจะได้ของขวัญของล้ำค่าของมีค่ามาในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างสูง หรือคุณเองน่าจะต้องมีงานวิ่งเข้าชนเยอะ คือต้องบอกตรงๆว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะ งานลาดงานหลวงฉันต้องจัดการต้องรับเอามาเอามาไว้หมดเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องทำ โอ ที ทำงาน overtime เยอะ หรือว่าบางคนอาจจะมีอาชีพหลักมีอาชีพเสริม หรือบางคนอาจจะต้องทำในหนึ่งอาชีพทำหลากหลายอย่างเป็น multitasking ค่อนข้างเยอะ แต่ช่วงนี้เนี่ยยิ่งทำเยอะสิ่งคุณอาจจะชอบหรือว่ารู้สึกสนุกกับมันหรือว่าเออมันทำให้เราไม่เบื่อนะคะ แล้วก็เหมือนประหนึ่งบางคนเป็น hyperactive แบบอยากจะทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา ช่วงนี้เป็นเวลาดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะะบางคนถ้าทำพวกแนวร้านอาหาร หรือเปิดร้านอาหารตอนกลางคืนจะค่อนข้างโดดเด่น หรือพวกขายของออนไลน์โดยเฉพาะช่วงนี้ตอนกลางคืนจะเด่นมากเป็นพิเศษนะคะแบบช่วงเวลาแบบพระอาทิตย์ตกดินเย็นแบบตอนกลางคืนเนี่ยจะเด่นเหมือนอาจจะขายได้ดีกว่าปกติอะไรเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ หรือว่าใครที่ทำพวกแนวสื่อออนไลน์ หรืองานบริการงานที่ต้องทำให้ผู้อื่นแบบได้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยหรือว่างานบริการต่างๆ งานจัดการ service ต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งสมมติงานโรงแรมนะคะอะไรเงี้ยดี นะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานแนวงานเดิมหรือว่าต้องมีอะไรเดิมๆเก่าๆได้กลับมาทำใหม่ปัดฝุ่นหรือกลับมารื้อฟื้นความทรงจำใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นได้หรือบางท่านอาจจะแปลว่าได้ไปเจอเจ้านายเพื่อนเก่าลูกน้องเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าเป็นได้หมดมันมีอะไรบางอย่างเดิมๆกลับมาให้กลับมาได้รู้จักกันมาพูดคุยกันจะบอกว่าแฟนเก่าก็ไม่เสมอไปแต่อาจจะแปลว่ามีมาส่องมีมาดูแล้วบ้างก็เป็นได้นะคะเออมันอาจจะมีอะไรเดิมๆเก่าๆในลักษณะนี้ก็ได้หรืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือในเรื่องงานเรื่องอะไรที่แบบว่าเฮ้ยต้องกลับไปทำงานในลักษณะที่เราเคยเรียนจบมานะบางทีเราอาจจะเรียนมาจบมาสายนึงเราอาจจะไปทำงานคนละเรื่องเลยแต่ตอนนี้อยากจะต้องกลับมาทำงานในสายงานที่เราเรียนจบมาเป็นได้หมดเลยมันมีอะไรบางอย่างที่เราคุ้นเคยคุ้นชินหรือเราเก่งอยู่แล้วหรือเรารู้อยู่แล้วก็เป็นได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะแต่หนึ่งอย่างคือจะบอกว่า คือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า ในเรื่องความรู้สึกอ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดนะคะบางคนรู้สึกหดหู่รู้สึกเครียดหรือรู้สึกกังวลอะไรบางอย่างคือกิ่งฟ้าหนึ่งกิ่งฟ้าอาจจะไม่สามารถเข้าไปแก้ไขคุณได้นอกจากคุณต้องแก้ไขตัวคุณเองหนึ่งกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณไม่ว่าคุณเผชิญเรื่องกับอะไรอยู่หรือบางคนอาจจะเพิ่งผ่านงานสีขาวสีดำมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะกิ่งฟ้าเขาขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแต่ทุกอย่างกาลเวลา จะรักษาแผลใจรักษาทุกอย่างหรือบางคนอาจจะเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจหรืออาจจะเจอในสถานการณ์ที่คับขันในชีวิตอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้คุณนะคะแล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างว่าคนเรามันประสบพบเจอเหตุการณ์หรือปัญหาไม่เหมือนกันแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นบทเรียนบททดสอบให้กับตัวเราอย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งดีหรือไม่ดีที่เข้ามาล้วนเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่ามันคือทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นทำให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นบทเรียนบททดสอบที่เราไม่เคยเจอที่ไหนซึ่งมันจะทำให้เราเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะเป็นกำลังใจให้คุณนะในเรื่องอารมณ์พยายามตัดได้ตัดถ้านั่งสมาธินั่งได้ก็คือนั่งหรือว่าหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้จะช่วยเหลือจิตใจของคุณให้คุณดีขึ้นหรือบางคนอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าไปเครียดนะแต่บางคนที่ต้องพบจิตแพทย์เพื่อหาทางออกบางทีบางครั้งการสงสัยตัวเองก่อนว่าเฮ้ยฉันเป็นหรือเปล่าเนี่ยไม่ผิดแปลกการไปพบจิตแพทย์เพื่อไปรู้ก็เป็นการที่แก้ตั้งแต่ต้นเหตุเลยนะคะมันจะยิ่งดีนะคะเพราะว่าการพบ psychologist หรือการหาหมอเป็นเรื่องปกติมากๆอย่ามองเป็นเรื่องที่มันอุ๊ยเขาจะหาว่าเราเป็นอะไรยังไงไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวเป็นเรื่องปกติพบได้เลยนะคะไม่ว่าคุณเป็นใครถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยต้องการการเยียวยาหรือว่าเอ่อบางทีบางคนสารเคมีหรือ chemical ในสมองมันผิดพลาดกันเราไปปรึกษาแพทย์มันอาจจะช่วยเหลืออีกทางหนึ่งได้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะแล้วก็สำหรับช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะมีการเดินออกจากอะไรบางอย่างค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะเหมือนกับว่ามีการละวางละทิ้งอะไรบางอย่างหรือบางคนอาจจะออกจากงานที่เดิมย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่เป็นได้หมดเลยออกไปที่ใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมคือปังขึ้นกว่าเดิมอ่าหรือว่า เอ่อมันเป็นเหมือนความ successful เหมือนความประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมอะเหมือนคุณกำลังไปที่ใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ แล้วไพ่ขึ้นเรียนเชิญเห็นไหมดวงเปิดอ่าดวงเปิดฟ้าเปิดมากขึ้นกว่าเดิม มันเหมือนกับว่าอะไรที่มันไม่ดีกำลังจบลง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ถ้ามุมมองในเรื่องความรักคนโสดน่าจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเอง แต่หนึ่งอย่างที่ขอเตือนเลยเรามาระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามา ถ้าคนที่มีเจ้าของเข้ามาต้องรู้จักการปฏิเสธ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับคนคนนั้นนะคะไม่เช่นนั้นวิบากกรรมเข้ามาไม่พอปัญหาจะตามมาไม่จบไม่สิ้นนะคะ ฉะนั้นเลือกคนโสดดีที่สุดเราโสดเขาโสดนะคนโสดมาเจอกันย่อมเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเราเปิดใจเนี่ยมันจะมีคนเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้สมความปรารถนาในเรื่องความรักก็เป็นได้นะคะ แต่จะบอกว่า คนที่มีคู่ช่วงนี้เนี่ยเรามาระวังในเรื่องความหึงหวงความระแวงการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆมาเลยทำให้มันเหมือนไม่ไว้ใจกันนะคะ แต่ถ้าเราค่อยๆคุยกัน ค่อยๆหาจุดตรงกลางนะคะ มันอาจจะดีขึ้น แต่ถ้าบางคนบอกอ๋อไม่ได้มีเรื่องปัญหาหรือเรื่องหึงหวงอะไรเลย ช่วงนี้อาจจะเป็นได้ว่าไม่มีเวลาให้กันเท่าไหร่ทำให้ความหวานมันมันจืดชืดลง ฉะนั้นพยายามหาเวลาให้กันบ้างโทรหากันบ้างถ้าอยู่ไกลกัน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันบ่อยๆ รู้สึกว่าทะเลาะกันบ่อย บางทีบางครั้งการห่างกันบ้างก็เป็นคำตอบที่โอเค การห่างในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเลิกกัน แต่แบบบางทีแบบไปอยู่คนละที่บ้าง มีเวลาส่วนตัว มีสเปซ หรือว่าให้พื้นที่ของกันและกันบ้างก็จะยิ่งดีนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่าในเรื่องเอ่อ general ในเรื่องเอ่อในเรื่องแบบ overall ของ ชีวิตของคุณเนี่ย คุณอาจจะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นในสายงานที่คุณทำไพ่ขึ้นชื่อเสียงโด่งดังในสายงานที่คุณทำเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นการเดินออกเหมือนคล้ายๆกับไพ่ขึ้น eight of cups นะคะแปดถ้วยขึ้นมากับการเดินเดินหน้าต่อการเดินออกเหมือนเป็นการเดินอะไรเดินออกจากอะไรบางอย่างจริงๆ หรือบางคนอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ เดินออกจากคนที่มันไม่ใช่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ในบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ หรือเดินออกจากงานที่รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับเราแล้วก็เป็นได้ ช่วงนี้เลยบอกว่า ใครก็ตามแต่ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบความรักหรือเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพต่างๆ คุณเองต้องมองให้ทะลุปุโป่งให้ได้หมายถึงว่าศึกษาหรือดูใจกันนานๆหรือว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอย่าไปฟังคนอื่นเขามาก ให้เราสัมผัสคนคนนั้นด้วยตัวของตัวเราเอง สมมติบางคนบอกว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้ไม่ดีเลยอ่ะเราเราเก็บไว้ในใจ แต่เราเองต้องกลับไปรู้จักเขาก่อนว่าจริงไม่จริงอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เสมอไปเอ่ออาจจะไม่จริงเสมอไปอะอะไรก็ไม่แน่ใช้คำพูดเลยนะอะอะไรก็ไม่ไม่แน่คือสัจธรรมมากนะคะอะไรก็ไม่แน่นอนในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเหตุการณ์ต่างๆอะไรต่างๆนะคะบางสิ่งบางอย่างต้องเข้าไปเรียนรู้ก่อนนะคะแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคืออย่าไว้ใจทุกคนบางสิ่งบางอย่างคือต้องรู้จักการเว้นสเปซให้กับคนที่เราพูดคุยด้วยนะคะอ่ะบางทีมันเพื่อปกป้องตัวเราเองแหละไม่ให้เราโดนหลอกลวงหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดหรือว่าของล้ำค่าของมีค่าหรือบางสิ่งบางอย่างที่ต้องสืบทอดตระกูลเราจะได้รับการถ่ายทอดมาในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างเยอะหรือว่าเป็นของล้ำค่าที่ เป็นสมควรที่จะเป็นของเราอ่าเราเราก็จะได้มันมานะคะในเรื่องสถานการณ์ต่างๆเนี่ยคือถ้าสมมุติเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัดคับขันอะไรบางอย่างที่อาจจะอยู่ในเรื่องการทำงานหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราต้องได้รับบทเรียนเรียนรู้กันไปนะคะแต่มันมันมันจะเหมือนมีมีมีทางออกให้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่บางคนอาจจะมีปัญหาเหมือนสมมตินะไม่ใช่ทุกคนนะมีปัญหาในเรื่องที่ดินเรื่องอะไรที่มันเหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่คือเดี๋ยวมันจะหาคำตอบเจอแล้วมันจะมีทางแก้ไขให้กับปัญหาตรงนั้นนะคะถ้าในเรื่องของการเงินต่างๆช่วงนี้เนี่ยเขาขึ้นเตือนว่าตนีทีเหนียวคือหมายถึงว่าคุณมีแหละแต่ อย่าพยายามใช้อะไรบางอย่างที่มันสิ้นเปลืองคือช่วงนี้ให้ให้เก็บเงินออมเงินไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะแล้วก็พยายามใช้เงินไปกับสิ่งที่จำเป็นอะอะไรที่มันเป็นกิเลสตัณหาไม่จำเป็นของอะไรที่มันอัปเกรดอัปเดตตามแฟชั่นมากจนเกินไปถ้าถ้าถ้าเราบอกว่ามันเป็นคืออาชีพเราเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราเป็น เอ่อ เค โอ แอล อะไรก็ว่ากันไปเงี้ยก็ไม่ว่ากันอะไรที่มันจำเป็นก็ต้องมันก็ต้องมีเพื่ออาชีพของเราแต่ถ้าอะไรที่บางคนบอกไม่ได้ทำในสายอาชีพนี้เลยเอ่อหรือว่าอะไรที่มันตามแฟชั่นเยอะเกินไปบางสิ่งบางอย่างต้อง slow down ลงนิดนึงนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยกิเลสของคุณจะเยอะจะหมดเงินไปกับตรงนี้เยอะเป็นปกติและเรื่องวาจาวาทศิลป์อย่าใช้คำพูดของเราในการสาปแช่งคนอื่นจะทำให้คำพูดของเราเสน่ห์น้อยลงอ่ะงงไหมคะถึงแม้ว่าสมมตินะเขาไม่ดีกับเราเลยเขาแย่กับเรามากๆเลยฉันก็เกลียดมันฉันอยากสาปแช่งมันบางคนอาจจะทำไปแล้วไม่ว่ากันแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือเรายิ่งทำหรือยิ่งพูดยิ่งสาปแช่งยิ่งเข้าหาตัวเราเองไม่พอเราจะเจอมันชาตินี้ชาติไหนไม่จบกรรมก็คือเราจะเจอกันไม่จบไม่สิ้นนะคะถ้าเราไม่อยากเจอเขาอ่าเราจะจบกรรมในชาตินี้ไหมจบด้วยตัวของตัวเราเองนะคะถึงแม้เขาจะไม่ดีสักวันหนึ่งกิ่งฟ้าเชื่อเสมอถ้าเรารู้จักการอโหสิกรรมด้วยใจบริสุทธิ์ย้ำนะว่าใจบริสุทธิ์จริงๆเราอโหสิกรรมอโหสิกรรมแล้ววิบากกรรมหรือกรรมไม่ดีจะตกไปหาตัวเขาเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอจะท่องคำนี้เอาไว้เลยนะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีคนคอยปลอบใจคอยช่วยเหลือไพ่ขึ้นชโลมใจกับ embrace ค่อนข้างเหมือนกันมีคนที่แบบอยู่เคียงข้างเราให้กำลังใจบางคนอาจจะมีแฟนที่ดีเป็นได้หมดเลยแบบคอยสนับสนุนเราหรือบางคนอาจจะมีครอบครัวมีคนที่มีพระคุณที่คอยอยู่เคียงข้างเราในเรื่องการทำบุญนะคะช่วงนี้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายอ่าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสร้างโรงพยาบาลสร้างห้องน้ำสร้างแบบ วัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเมรุอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยจะยิ่งดีอิฐหินปูนทรายทำไปเลยนะคะทุกชนิดนะหรือกระเบื้องหรือว่าที่ดินอะไรต่างๆเหมือนเหมือนแบบซื้อที่ดินของวัดอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยที่ไหนมีทำก็ไปทำหรือโอนเงินทำบุญก็ย่อมได้ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำหรือแผ่เมตตาด้วยจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะสำหรับชาวราศีมีนกันดีกว่าเดี๋ยวกิ่งฟ้าจับไพ่สามใบสักครู่นะคะ ไพ่ขึ้นพระพิรุณ พระแม่คงคา อู้พระพิฆเนศว้าวนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกคือช่วงนี้ความอุดมสมบูรณ์จะเป็นของคุณแต่ต้องใช้เงินอย่างมีสติมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่อะไรที่มันไม่ดีมีเหตุจะผ่านพ้นไปแต่ต้องเจอปัญหาก่อนที่จะผ่านพ้นไป แล้วก็การกรวดน้ำเห็นไหมนี่เห็นไหมคุณเห็นไหมการกรวดน้ำอ่ะพระแม่คงคาเนี่ยอ่ะการกรวดน้ำเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณถ้าจะทำบุญอีกหนึ่งอย่างค่าน้ำค่าไฟหรือว่าถวายน้ำเข้าวัดหรือถวายน้ำเออเป็นน้ำปานะก็ได้หรือเป็นค่า เอ่อเป็นเป็นน้ำเครื่องดื่มของกินของบริโภคต่างๆให้กับคนยากไร้นะคะหรือว่าสรรพสัตว์ก็ได้ทำทั้งสองทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์อย่าทำกับสัตว์อย่างเดียวอย่าทำกับคนอย่างเดียวทั้งทั้งมนุษย์เพื่อนมนุษย์เราแล้วก็สรรพสัตว์เพื่อนร่วมโลกของเราด้วยจะยิ่งดีนะคะแล้วก็ ในเรื่องของช่วงนี้เนี่ยฟ้าเปิดดวงเปิดสำหรับตัวคุณจริงๆอย่างที่กิ่งฟ้าบอกจริงๆนะคะมันเหมือนกับว่ามันมีการทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วก็ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสำหรับตัวคุณเนี่ยพระพิรุณขึ้นมาคืออะไรที่มันไม่ดีเนี่ยต้นกล้ากำลังขึ้นมาปักตะไคร้เหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วก็อะไรที่มันไม่ราบรื่นจะราบรื่นขึ้นเหมือนประหนึ่งมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนถ้าใครกระทำสิ่งที่ดีทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะไม่มีใครวิเศษกว่าใครหรอกค่ะแต่ถ้าใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานด้านดีจะส่งผลต่อตัวเราเร็วกว่าปกติฉะนั้นกระทำในสิ่งที่ดีแล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณนะคะอ่ากิ่งฟ้าไม่ได้บอกให้คุณมองโลกสวยคือมองบนความเป็นจริงแล้วก็ปฏิบัติในทางที่ดีแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าสักวันสิ่งดีๆจะเข้าหาตัวเรานะคะก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ